โอ้ มาถ่ายงานมีรถนำทางครับ สุดยอดเลย มีรถนำทางครับ ตามไปเลยนะครับ ข้างหน้า นี่ฮะ เป็นผู้ช่วยหรือสารวัตรเมื่อกี้นะ โอ้โห ไปบ้านไพล สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube สวัสดีพี่น้องชาวหนังกลางแปลง แล้วก็สวัสดีผู้ติดตามทางช่อง วินัย สุทธิทุกคนทุกท่านนะครับผม วันนี้เรามาวัดไพลราษฎร์บำรุงหรือบ้านไพลนะครับ มาในงานกฐินนะ สวัสดีครับ บ้านนี้ชื่อบ้านอะไรครับ
บ้านไพลครับ
บ้านไพล
ครับ
ตำบลถลุงเหล็ก
ตำบลถลุงเหล็ก
อำเภอ
อำเภอเมือง จังหวัดบุรีรัมย์
อ๋อ อำเภอเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ครับ ขอบคุณครับ อ๋อ อันนี้เป็นงานกฐินนะ
งานกฐินประจำปีครับ
บุญกฐิน บุญกฐิน
แล้วก็ยกช่อฟ้า
อ๋อ ครับผม งาน นี่ครับ ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคี ยกช่อฟ้าศาลาปฏิบัติธรรม ณ วัดไพลราษฎร์บำรุงนะฮะ วันที่ 9 และวันที่ 10 นะครับ นี่นะ เดี๋ยวเราไปดูในวัดครับผม ก็ในวัดวันนี้คืนนี้นะฮะ ก็จะมีหนังกลางแปลงมาฉายนะครับ ก่อน โอ้ เสียงเพลงนะฮะ มาจาก น่าจะเป็นสอยดาวหรือตักไข่ปลานะครับ นี่นะครับ หน้าวัด บ้านวัดไพรราชบำรุงนะฮะ นะครับ หน่วยนี้ แอดมินก็ไม่เคยถ่ายนะครับ ก็ไม่เคยถ่าย เพราะอยู่ ได้ข่าวว่าอยู่อำเภอหนองกี่นะครับ วันนี้มาฉายอยู่ที่ วัดบ้านไพร ราชบำรุง นะฮะในงานกฐินก็เลย แอดมินมาติดตามนะฮะ ว่าหน่วยนี้ เป็นยังไงนะครับ แอดมินไม่เคยถ่ายจริงๆนะครับ ผมก็เป็นคลิปแรก ที่มาถ่ายอ้าว โอ้โห <laughs> ใช่ไหมเออใช่อยู่ นี่ฮะ <laughs> มาครับผม เดี๋ยว ไปทำความรู้จักกับสายหมอลำก่อนสวัสดีครับ โอ้ทำไมโชเฟอร์ทำไมหลาย <laughs> หลายหลายคณะแท้
ก็ตอนนี้ก็ต้อง standby ตัวเองครับ
เนาะ
มีตรงไหนใกล้เราต้องมาก่อน
เออนี่นะครับโอ้พบปะคนรู้จักนึกว่ามาไม่รู้จัก
โอ้ยูทูบเบอร์กันตรึมครับผมนักร้องกันตรึม
<laughs> เออเนี่ยอาจารย์แต่ก่อนเรียกอาจารย์ปอยฝ้ายนะเนี่ยไม่ใช่ธรรมดา
ครับผมครับ
<laughs> เคยสัมผัส
ทุกวันนี้ก็ได้อยู่
ได้อยู่
ไม่ทิ้งลายไม่ทิ้งลาย
ไม่ถึงลายเนี่ยโอ้นี่มาขับรถให้สายเพชรภาพยนตร์
ก็ มาคุมโปรแกรมฉาย
อ๋อมาคุมโปรแกรมฉาย โอ้โห <laughs> เห็นลงในบุ๊กงานก็เลยต้องมาถ่ายละคือยังไงก็ต้องมาพอดีเห็นอาจารย์นะมีเพื่อนกันแล้ว
ครับผม
<laughs> อ่ะเดี๋ยวเดินถ่ายก่อนอาจารย์
ครับผม
ครับผม โอ้
ฝากโปรโมทด้วยพี่ฝากโปรโมทด้วย
ต้องถาม ถามข้อมูลอาจารย์ดีกว่ามั้ง
ครับ
นี่จอกี่เมตรครับ
14ครับ
14 เมตร
โครงจอช่องละ2 เมตร
ช่องละ2 เมตรเลย
ครับผม
โหเท่ากับ นิวจิรัญญาเนี่ย
ใช่ครับ
ใช่เท่ากันนะ นิวแม็กจิรัญญาก็ช่องละ2 เมตร
จอใหญ่สุดก็ตอนนี้16 เมตรครับ
16 เมตรเลยจอใหญ่สุด
ครับผมก็ ตอนนี้ก็มีโปรแกรมที่จะทำจอ18กับ 20เหมือนกัน
อืม อืม
ครับเจ้าของหน่วย
เจ้าของหน่วย
ครับผม
ไหนเจ้าของหน่วย
ก็ยังมาไม่ถึงครับ
โอ้ยังมาไม่ถึงอ๋อโอเคอ่ะขอบคุณอาจารย์
ครับ
เดี๋ยวเดินถ่ายดูบรรยากาศก่อนเนาะ ครับขอบคุณครับอาจารย์ นะฮะครั้งแรกนะครับที่แอดมินมาถ่ายจริงๆนะครับผมได้มารู้จักกับ ท่านหมอลำนะแต่ก่อนก็จะเรียกท่านหมอลำเคยเล่นรถแห่ด้วยกัน นะไม่ใช่ด้วยกันครับแกก็จะเป็นวงอื่นผมก็จะเป็นวงอื่นคนละวงนะแต่ก็ สมัยนั้นก็จะ มีความรู้จักกันนะฮะ จอ14 เมตรนะฮะ14 เมตรสายเพชร ภาพยนตร์นะฮะนี่ อำเภอหนองกี่นะฮะหนังจากอำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับนี่ อ๋อ มาพบและสัมผัสนะครับ สายเพชรอินเตอร์ นี่ฮะระบบตู้ TTC Sound รัชบุรี ราชบุรี <laughs> อ่านผิดอ่านถูกนะครับกับสำหรับภาษาอังกฤษ ตู้เบสวันนี้ใช้ เบสกระแทกพื้นนะครับถ้าดูลักษณะนี้ นะฮะดอก21นิ้วนะครับนี่ เหมือนข้างละ8ใบนะครับ8 คูณ 2ฮะ เฉพาะตู้นะไม่ต้องนับอย่างอื่นตู้ ใบหนึ่งก็มีสองดอกนะครับนี่ นะฮะโอ้กระหึ่มแน่นอนนะครับ ดังแน่ๆเรามาดูตู้กันก่อนนะพลังเสียง อันนี้เสียงกลางนะฮะของวัด สาวนะอ่านถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ อันนะฮะ คำนี้ครับผม1 2 3นะนี่ ใช้3ตู้ด้วยกันนะครับเสียงกลางข้างบนก็เป็นเสียงแหลมนะฮะแหลงละ6ตัวนะครับ2กล่องด้วยกันโอ้ ใช่ธรรมดาเลยสุดยอดเลยนี่นะฮะฮอน ก็จะเป็น Accord นะฮะ200 AC 200ฮอน เดี๋ยวดูข้างหลังก่อนมียังไง มาถึงตรงนี้ก็ดูก่อนนะฮะ ไม่เห็นมีอะไรเนี่ย นี่ โอ้ นะครับคอยดูเสียงกระหึ่มคืนนี้รู้แอดมินจะหยุดถึงหรือเปล่าเดี๋ยวทักทายสวัสดีทีมงานก่อนสวัสดีครับทีมงานทุกคนทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับทีมงานกำลัง ลงไฟบีมอยู่นะฮะ บีมกี่ดวงครับนี่2ดวงบ่
ครับสองดวงมาเลยครับเลยแสงสีอลังการ
ค่ำคืนนี้หลังการแน่นอน
อลังการการสั่งเลย น้องใหม่น้องใหม่สายเพชรน้องกี
เนาะน้องพีไม่เคยได้ถ่ายนะนี่เห็นอยู่อำเภอหนองกี่เห็นลงบุ๊กงานก็เลยมาเลยอ่ะ นี่ทีมงาน อันนี้ไฟสโตบเนาะ สโตบนะครับสโตบ2ดวงนะครับทางโน้น นี่บีมนะนี่บีม โอ้บีมนี้ไม่เคยเห็นนะ
หลายสี
สายสีนะ
หลายสีวูบวับวูบวับ
โอ้ ต้องสัมผัสแล้วคืนนี้แอดมินต้องอยู่ให้ถึงแล้ว
ไฟยังไม่หมดครับไฟยังไม่หมด
ฮะ
ไฟยังเหลือสายลุงอีก
ยังเหลืออยู่ โอ้ยังเหลืออีกนะ
รับรองอลังการครับ
อลังงานสร้างแน่นอน
ขอแจ้งเกิดนะ
ครับ โอเคครับโอเค มาเลยนี่เนี่ยเพราะว่าหน่วยนี้ไม่เคยได้ถ่ายไง
ครับ
ก็เลยมาโอ้มาเลย ยิงยาวมาเลย เนี่ยทีมงานก็
เป็นหน่วย2ของกมลพรภาพยนตร์ครับ
เนี่ยนะ เคยแกได้ยินแกพูดเหมือนกันว่าอยู่หนองกี่หน่วย2โอ้ได้สัมผัสแล้วงั้น
ครับ
เจอแล้วครับผมหน่วย2จากทีมงานกมลพรภาพยนตร์
ครับในนามของกมลพร
ครับผมสายเพชรภาพยนตร์ นะฮะสำหรับ เจ้าภาพท่านใดต้องการภาพยนตร์ไปสมโภชเนาะ ก็มีเบอร์โทรศัพท์นะครับอยู่ข้างบนเนาะอาจารย์ถูกต้องเนาะ ก็ติดต่อได้ที่ 093 3839 221
บุรีรัมย์ติดต่อ ครับผมบุรีรัมย์ติดต่อผ่านกมลพรภาพยนตร์ก็ได้ครับ
บุรีรัมย์ติดต่อกมลพรภาพยนตร์หรือ เสียอ้วน
ครับอ้วนจังโฆษณาครับ
อ้วนจังอ้วนจังภาพยนตร์เนาะ อ้าวจัดไปอาจารย์ นี่นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับหน่วยนี้ของอำเภอหนองกี่ นะฮะก็เป็นทีมงานของกมลพรภาพยนตร์นะครับผมสายเพชรภาพยนตร์นะฮะ นี่ก็สลิงข้างหน้านะครับเดี๋ยวดูสลิงข้างหน้าก่อน สีเส้นด้วยกันนะครับ วันนี้ตั้งจอต้านลมนะฮะ แต่ฤดูหนาวก็ไม่เป็นไรแล้วถ้าไม่ฝนก็ไม่มีปัญหานะครับ เหล็กยันนะฮะเหล็กยันนะครับ ข้างหน้าก็2เส้นนะฮะข้างหลัง เหล็กดันเหล็กพยุงนะครับผม ไม่รู้เขาเรียกเหล็กอะไรเหล็กยันเหมือนกันครับผม สี่เส้นด้วยกันนะฮะเดี๋ยวเรา ไปเรื่อยฮะ โอ้สี่เส้นนะครับ เหล็กแป๊บนี่นะสี่เส้น แล้วก็ ลวดสลิงอันนี้ข้างหลัง จะมีอยู่ สี่เส้นด้วยกันนะครับผม โอ้สุดยอดจริงๆครับ ก็เป็นงานกฐินสามัคคีนะครับเป็นงานประจำปีฮะ ทุกวัดก็ต้องมีกฐินนะ ก็อาจจะมีเจ้าภาพบ้าง บางวัดก็อาจจะเจ้าภาพ ภายในหมู่บ้านนะฮะเป็นเจ้าภาพ หน่วยใหญ่นะ จอ14เมตรนะครับ จอใหญ่จอ14เมตร นะฮะแต่ละช่องก็ช่องละ2เมตรนะครับ4ชั้นนะครับสูงๆนะฮะไฟธง เรียบร้อยป้าย ไฟป้ายก็ขึ้นเรียบร้อยหมดแล้วครับผม โอ้โห แล้วก็ดูคืนค่ำคืนนี้ครับระบบไฟแสงสีว่าจะเป็นยังไงครับ แอดมินน่าจะอยู่ถึงแน่นอนแหละเพราะว่าเป็นครั้งแรกที่มาถ่ายนะครับผม เดี๋ยวเราไปดู power ก่อนฮะ โอ้ดูรถหน่วยก่อน power ไปที่หลัง นะครับ กระแสไฟวันนี้นะฮะ ยัง กระแสไฟ น่าจะใช้ไฟฟ้านะครับ รถหน่วยนะครับคลาสสิกนะฮะ โอ้ ไม่ใช่คลาสสิกครับ สายเพชรภาพยนตร์นะฮะ อำเภอหนองกี่นะครับ อำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์ อันนี้ไฟนี้ น่าจะไม่ได้ลงอะหรือยังไม่ลงอะไฟกระจาย กงจักร โอ้แน่นอนมาก รถหน่วยนะฮะรถหน่วยของ สายเพชรภาพยนตร์นะฮะ มาจอดเทียบท่านะตรงนี้ แจ่มเลยนะครับ ดูป้ายทางนี้ ไปชมบรรยากาศภายในงานนะฮะ เดี๋ยวต้องดูไกลๆนะฮะ วันนี้รู้สึกว่าลมนะครับลม ตั้งจอต้านลมนะครับแต่ก็ฤดูหนาว ก็ไม่เท่าไหร่นะครับผมจอ14 เมตร นะครับแต่อย่ามีฝนลมฝนลมฟ้านะครับอันตราย นะฮะ เดี๋ยวไปดูพลังเสียงของสายเพชรนะครับผมครับพี่ยังไงจะเป็นเบสนะ เดี๋ยวไปฟังข้างหลัง มาแล้วลองเลย เนี่ย ดูข้างหลังกัน เดี๋ยวเรามาฟังเสียงครับเริ่มลอง ตอนนี้เจ้าของหน่วยมาแล้วครับเดี๋ยวไปทักทายเจ้าของหน่วยก่อนครับ <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับท่าแก่ครับ นี่เจ้าของหน่วยของสายเพชรภาพยนตร์นะครับผม
คิดแต่ว่าเขานั้นมีใจให้เจ้าของ
ตอนนี้เท่าแก่ก็ได้ ไหว้เจ้าที่เจ้าทางครับผม เจ้าของหน่วยเลยนะครับ
เปิดเอาเนื้อพันใหม่ในหลัง
นี่ธูปกี่ดอกครับ
9ครับ
9 ดอกนะ
เทป
แล้วแต่ละหน่วยครับธูปก็ไม่เท่ากันบางหน่วยก็จะ6 ดอกนะครับสำหรับสายเพชร ภาพยนตร์9 ดอกนะ ตอนนี้นะก็เปิดเพลงคลอคลอนะฮะ ก็เวลา ก็เหลืออีกเยอะนะครับ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศในวัดนะครับผม ก็เป็นงานทอดกฐินสามัคคียกช่อฟ้านะครับ เริ่มตั้งแต่วันนี้นะครับวันที่ 6นะฮะ โอ้ยนานนะผมหลายวันนะครับผม ฝั่งทางนี้ก็จะ เป็น ตักไข่ปลาการกุศล นะครับนี่อันนี้เป็นเจ้าภาพ ช่อฟ้านะฮะ นะครับผม โอ้เสียงดังมากเลยครับเสียงกลางของ สายเพชรภาพยนตร์นะครับผม จ้าครับ โทษบอก โอเคครับผม ร เสียงยาวๆนะครับผม นะฮะสำหรับสายเพชรภาพยนตร์นะฮะ อำเภอหนองกี่นะครับก็เป็นทีมงานของอีกครั้งนะครับเป็นทีมงานของ อ้วนจังนะครับมนพรภาพยนตร์นะ ได้ข่าวว่า มนพร จะมาฉายที่นี่อีกคืนหนึ่งนะครับผม คืนแรกก็จะเป็นสายเพชรภาพยนตร์นะฮะ ฝั่งตอนนี้ก็จะเป็น กฐินสามัคคีช่อฟ้าอยู่ทางนี้ฮะ กฐินสามัคคี ช่อฟ้านะครับสามยอดนะฮะอยู่ฝั่งนู้นช่อฟ้าสามยอด ครับ ช่อฟ้าอยู่สามยอด ตอนนี้ เป็นอุโบสถ นะครับ ไม่แน่ใจนะครับผม มีทอดทั้งกฐินแล้วยกช่อฟ้านะครับ ครับผม อันนี้อุโบสถบ่ครับ อุโบสถบ่นี่ โบสถ์ใช่ไหม นี่อะโบสถ์ ศาลา อุโบสถอยู่ทางไหน ยังบ่มี อ๋อแต่ช่อฟ้าก่อนนะ โอ้ แล้วยกอุโบสถมองไหนอ่ะ ตรงไหนยกอุโบสถ โบสถ์นะโบสถ์ยกตรงไหน อันนี้เป็นศาลาครับเนี่ย เสียงดังคุยกัน <laughs> ไม่รู้เรื่องครับไม่เป็นไรครับผม ครับ เดี๋ยวฉลองช่อฟ้าก่อนนะครับแล้วก็กฐินด้วยนะครับผมคุยกันเมื่อกี้เสียงดังเกินไปนะครับฟัง ไม่ค่อยได้ยินนะฮะ หนังเปิดแรงนะครับโหดังมากเลย เปิดนะครับเปิดเสียงของรถตั้งแต่ เวลา 16 นาฬิกานะครับนี่ 4 โมงปล่อยเสียงเลย แล้วก็ปล่อยยาวเลยนะครับโอ้ ถ้าเจ้าภาพท่านใดต้องการถ้าจ้างไปคุ้มค่านะครับคุ้มค่าจริงๆนะฮะ เดี๋ยวไปฟังด้านหน้านะครับผมว่าเสียงเป็นยังไงฮะ ยังไปดูมิกเลยครับเดี๋ยวดูมิกก่อนว่ารุ่นไหน
เวลาเขาฉายอันนี้อย่าเปิดเด้อ ตัวนี้ห้ามเปิดเลย ถ้าเปิดปุ๊บภาพมันจะแดงเลย ภาพมันจะปิดไว้ เวลา บังภาพ
หัวใจ
แอดมินก็ไม่เห็นนะ
แต่ไอ้รู้ไหมสำหรับน้องไอ้คือคนเดียวตั้งแต่หากันพอระบอกต่อดึงผู้ใดมาเกี่ยวบอกทำไมให้ไอ้ผู้เดียวน้องหักคนอื่น
<laughs> ยื่นไปดู นี่นะครับผม สายเพชร ภาพยนตร์นะครับ
บอกแม่
เนี่ยครับผม การแสดงสดนะ
คิดเห็นคิดเห็นกันบ้างคิดเห็นและคิดเห็นกันบ้างอย่าลอกไปบางคนน้องยังบ่แม่นบอกเป็นแฟนไอ้บอกเป็นแฟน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 บอกเป็นแฟนและไอ้บอกเป็นแฟนผู้ใดเป็นแฟนไอ้ในความฝันผู้หญิงคนนั้นเป็นน้องได้ไหมถ้าไอ้สิไหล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 เอาไผต่อไผมาอยู่ในสเปค ต้องแล นางจอง
ฮอนออกมาแรงมาก
จองมาเด้อตำแหน่งนางเอก ขออนุญาตจองเด้อ
จองขออนุญาตจองเพื่อที่
สารต่อกับกอลัมน์ตอนนี้ค่ะอาจารย์เอา สายลมเดือนตุลา
ลบจากคนหลายใจพี่น้อง อีกหนึ่งผลงานเพลงก่อนแล้ว
ไฟบีมไฟสโตบฮะ นี่บีมแสงสีมั้ง นะครับ ไม่ค่อย รู้จัก
ขอบคุณนะคะน้าแก๊ง ขอบคุณคุณพ่อ นะคะวินัยไหวบึง ในหวังค่ะ
ทางนี้เบสออกดีฮะ ไฟเบสออกตึ๊บๆเลย
สายลมเดือนตุลาออกพรรษาพัดมา หัวใจสาวนาคนหนึ่งออกคิดถึงคนหาคนไกลลมพัดแห้งสะเทือนหอดหัวใจผู้เฒ่า
วางหน้าตู้ นะครับ
สายลม สายน้อง บอกจำลืมคำสัญญาลืมสาวชาวนาที่เคยพา
เดี๋ยวเรามารอช่วง กลางคืนนะครับผม สำหรับช่วงนี้ก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณนะ FC ทุกท่านนะครับ แล้วก็ผู้ติดตามทางช่องวินัยสุทธินะครับ ที่รับชมนะครับก็ฝากไว้อีกหน่วยหนึ่งของ บุรีรัมย์นะครับอำเภอหนองกี่นะสายเพชรภาพยนตร์นะครับเจ้าภาพท่านใดที่ต้องการหนังมาสมโภช สักจอหนึ่งนะครับก็ติดต่อได้ครับสายเพชรภาพยนตร์อำเภอหนองกี่นะครับ ติดต่อได้ที่เบอร์โทรนะครับ 0933839221 นะครับ นะฮะก็ สุดท้ายนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
จริงๆหรืออายได้ยินเพียงข่าวว่ามีสาวเขาขอร้องกายจดมงจดหมายเขียนไปก็มีสี อะไรอาวรณ์น้องตั้งมวนน้องก่อนที่ไทย ใจ